แล้วเป็นไงฮะที่เราศึกษา
ค่ะ
Run Hide Fight กับ Run Hide Tell ที่มันต่างกันเราได้ข้อสรุปยังไงฮะ
อืม
แล้วมันเหมาะกับอะไรในมุมมองของผู้กองปาย
การไฮ ถ้าในมุมมองของหนูนะคะก็ประเทศไทยเนี่ยเราจะเหมาะกับ Run High Five มากกว่า Run High Tail อะมันมีเหตุผลว่าทำไมหนึ่งเลยเนี่ย มันมีวิจัยมาว่าทางโซนอเมริกาทางโซนอะไรเงี้ยเขาจะใช้Run High Five กันใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าในประเทศเขาเนี่ยมีการเข้าถึงอาวุธ ได้ง่ายหมายถึงว่าคนดีก็สามารถมีอาวุธได้คนไม่ดีก็สามารถมีอาวุธได้เช่นกัน ในส่วนของ โซนทางยุโรปบ้างส่วนของทาง อังกฤษบ้างทำไมเขาถึงเป็น Run High Tails อันเนี้ย ก็มีการ ค่อนข้างที่จะไปเถียงกับทางที่ปรึกษามาว่าแบบเอ้ยทำไมที่ปรึกษาเขาก็เป็นโซนสมองยุโรปอะเนาะเขาก็มีความคิดว่าเอ้ยเราก็แค่ยึดปืนออกจากทุกคนสิทำไมเราทำทำไมเธอทำไม่ได้หรืออะไรเงี้ยอะมันก็มีข้อโต้เถียงว่าทำไมประเทศไทยมันถึงทำไม่ได้นะคะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ย มันมีส่วนของ ขอบชายแดนตะเข็บชายแดนที่มันเชื่อมติดกับหลายประเทศอะ ถ้าจะพูดก็คือเรื่องภูมิศาสตร์ของเราไม่เอื้ออำนวยส่วนของประเทศอังกฤษเนี่ยมันเป็นเกาะอะประเทศอื่นเหมือนกันประเทศออสเตรเลียหรือประเทศทางโซนญี่ปุ่นที่เขามีความเกี่ยวกับ ที่เขามีความเขาเรียกว่าอะไรอะเข้มงวดในการพกพาอาวุธอะไรเงี้ยเขาสามารถเข้มงวดได้เพราะอะไรเพราะเขาภูมิประเทศของเขาเนี่ยเป็นเกาะ มันก็เลยเข้มงวดได้ เพราะว่าสิ่งที่เขาจะนำเข้าเข้ามาเนี่ยมันต้องผ่านทะเลอยู่แล้ว มันสามารถที่จะตรวจสอบได้อยู่แล้ว แต่ประเทศไทยเนี่ย แค่เดินข้ามเนี่ยแค่เดินข้ามกันพื้นดินติดกันอะ มันก็ทำได้แล้ว <laughs> อืมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องการ smuggling หรือการลักลอบ ค้า ตราบใดที่มันยังมี demand supply มันก็เกิด demand supply เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้ว ในเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประเทศไทยถึงเหมาะกับการที่เราจะเป็น Run High Five มากกว่า Run High Tails อือฮึอีกอย่างหนึ่งคือระบบของตำรวจที่เอื้ออำนวยมากกว่า เช่นของใน UK อย่างเงี้ยตำรวจเขาเข้า มันมีหน่วยที่แบบเข้าพื้นที่ได้ภายใน2 นาทีภายใน1 นาที ประเทศไทยทำไม่ได้ค่ะนี่สพหนูพื้นที่เขตขอบเขตห่างกันเป็นครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย ใครจะไปใครจะไปใครจะไปถึงคือกว่าเราจะไปถึงเหตุมันก็จบไปแล้วแล้วเราไปถึงการไปถึงของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ช่วยอะไร คนเลย แล้วมันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องไปยึดปืนออกจากมือคนดีเขามีสิทธิ์ที่จะป้องกันปกป้องชีวิตของตัวเขาเองได้เหมือนกันในเรื่องนี้ก็มีนักวิจัยหลายคนที่ค่อน